ข้อมูลหรือองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันสำคัญขนาดไหนนะครับ วันที่ 11 กันยายนนี้มีคำตอบสำหรับคนที่อยากรวยด้วยอสังหา ด้วยข้อมูลหรือด้วย Big Data นะครับ 007 Real Estate Never Die เป็นสัมมนาการกุศลครบรอบ 7 ปีนะครับ ก็จะตอบปัญหาสำหรับคนที่สนใจ ผมเห็น 2 เคสในครั้งนี้ก็คือเคสหนึ่งเป็นเคสที่ ตกงานมาแล้วก็สร้างระดับ 1,000 ล้านได้ภายใน 4-5 ปี แล้วก็มีเงินสดสามารถซื้อที่ได้หลักร้อยล้าน อันนี้เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากนะครับว่าเราตั้งตัวได้เร็วมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็น trick ในความสำเร็จนะครับเขาบอกเราว่า Big Data ครับอาจารย์ Big Data นั้นคืออะไรบ้างในทางอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยสามารถที่จะเสาะแสวงหา Big Data ตัวนี้ แล้วตอบโจทย์ให้ได้ ท่านจะสร้างไม่ทันขายแล้วท่านจะพลิกชีวิตของท่านได้เลยนะครับ 11 กันยายนนี้พบคำตอบนะฮะกับคุณเววิรยุทธ์นะครับ ซึ่งเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสูงมากนะครับ อีกท่านหนึ่งที่เป็น Big Data นะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการสะสมข้อมูลองค์ความรู้ แล้วก็เรียนรู้เยอะมากนะครับ เป็นเภสัชกรที่มีคลินิกเสริมความงามถึง 6 สาขานะครับ แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แค่โครงการแรกเท่านั้นนะครับ ด้วยการดีไซน์ ด้วยทำเล ด้วยข้อมูลที่มีในหัว ด้วยแปลงที่ตัวเองสนใจทำให้สามารถที่จะ ขายได้ตั้งแต่ยังไม่ได้ยิง ad นะฮะ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หรือวิธีการในการเรียนรู้หรือ trick ในการเก็บสะสมองค์ประกอบต่างๆ นี้มาตัดสินใจทำอย่างไรนะครับ นี่คือเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับทองคำที่พวกเราจะเจอกันได้ในวันที่ 11 กันยายนนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับกับเภสัชกรทีคนที่มีความสามารถหลากหลายมาก อยากให้พวกเราสัมผัสมารับ connection ทั่วประเทศนะครับ เคล็ดลับอีก 19 speaker แล้วก็แรงบันดาลใจที่คุณจะกลับไปสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองแน่นอนนะครับ 007 Real Estate Never Die 11 กันยายนนี้พบกันที่โรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ